วิธีเปลี่ยนหมวดหมู่ที่จะนำมาแสดงบนหน้าเว็บไซต์นะครับ อย่างเช่นตรงนี้จะเปลี่ยนตรงข่าวประชาสัมพันธ์ เปลี่ยนเนื้อหาข่าวตรงประชาสัมพันธ์นะ ก็ให้มาที่ เมนูหน้านะครับ แล้วก็มาเลือกที่ตรงหน้าแรก หรือว่าตรงโฮมตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอตรงหมวดหมู่ ข่าวประชาสัมพันธ์ซึ่งจะเป็นก้อนสีแดงๆตรงนี้นะครับ สีแดงก็คือข่าวประชาสัมพันธ์ มันก็จะมีสีแดงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เวลาเราเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนทั้ง3นะครับ อย่าง ข่าวประชาสัมพันธ์ผมจะเปลี่ยนเป็น ข่าวประกาศแทนนะครับ ก็เปลี่ยนหัวข้อก่อน คลิกเข้ามาแล้วก็เปลี่ยน จากข่าวประชาสัมพันธ์เป็นข่าวประกาศ แล้วกดดัน แล้วก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นก้อนเดียวกันสีแดง คือตรงนี้ข่าวประกาศคือก้อนสีแดง แล้วก็ เกียรตินิยมก็คือสีม่วง ส่วนตรงประกาศก็จะเป็นแถวนี้นะครับ กิจกรรมก็คือแถวนี้ แถวกลาง แล้วก็งานวิจัยก็คือแถวขวาทั้ง4นี้นะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยน เมื่อกี้เราเปลี่ยนตรงหัวข้อไปแล้ว ทีนี้เราก็ต้องมาเปลี่ยนหมวดหมู่ที่จะนำมาแสดงด้วยนะครับ ก็คือเปลี่ยนตรงนี้ คลิก edit แล้วคลิกตรงนี้ครับ post query คลิกไปเลยครับ มันก็จะมีขึ้นมาตรงนี้ category ที่จะมาแสดงก็คือข่าวประชาสัมพันธ์ ตอนนี้มันยังเป็นข่าวประชาสัมพันธ์อยู่ เราจะเปลี่ยนเป็นข่าวประกาศก็ลบตัวนี้ตัวเดิมออกก่อนนะ แล้วก็พอลบเสร็จคลิกไปเลยครับ ตรงช่องว่างตรงนี้ มันก็จะมีให้ขึ้นให้มาเลือกนะครับ ว่าจะเอาหมวดหมู่ไหนมาแสดงอย่างเช่นจะเอาข่าวประกาศมาแสดงเราก็คลิกไปเลยครับ ส่วนตัวหนังสือมันจะแปลงเป็นตัวเลขแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม แล้วเราก็มาเลือกดัน เปลี่ยนตรงนี้เสร็จต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ ทำเหมือนกันเลยครับผม คลิกแล้วก็ลบตัวเก่าออก แล้วก็คลิกเลือกที่จะนำมาแสดงนะครับ ประกาศเหมือนกันเลือกเหมือนกันเลยนะครับ กดดันทีนี้ตรงดูทั้งหมดตรงนี้ มันก็คือจะลิงก์ไปแสดงในหมวดหมู่ที่เราจะ ให้ดูเพิ่มเติมก็คือที่เราตั้งไปเมื่อกี้ก็คือข่าวประกาศ เราก็ต้องลบตัวเก่าออกก่อนนะครับ แล้วให้เราเปิด เดี๋ยวนะครับ อันนี้กดดันไว้ก่อน ให้เราคลิกขวาที่เรื่องครับผม แล้วก็หมวดหมู่คลิกขวาเปิดลิงก์ในแท็บใหม่ มันก็จะขึ้นแท็บใหม่มาอย่างนี้นะครับ เอามาไว้นี่ก่อนแล้วเรามาดูตรงนี้ครับ ตรงประกาศ มันจะมีคำว่าดูคลิกไปดูเลยครับ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาหมวดหมู่ที่เป็นข่าวประกาศ ให้เราคัดลอกลิงก์ของหมวดหมู่นะครับ ที่อยู่ใน address bar เนี่ยครับ คัดลอกไปเลยครับผม แล้วก็นำมาใส่ที่แก้ไขหน้าตรงดูทั้งหมด แล้วก็นำลิงก์เมื่อกี้ครับผมมาใส่ตรงนี้ ใส่เสร็จกดดัน แล้วก็กดอัปเดตครับ มาดูที่หน้าเว็บนะครับ ก็จากข่าวประชาสัมพันธ์ลอง refresh ดู ก็จะกลายเป็นข่าวประกาศนะครับ ข่าวประกาศมันมีแค่4เรื่อง มันก็เลยแสดงมาแค่นี้นะครับ ถ้ามันมีมากกว่า4มันก็จะแสดงเพิ่มให้ครบตามแบบเดิมเมื่อกี้ครับ เวลาเราคลิกดูทั้งหมด มันก็จะไปที่หมวดหมู่ข่าวประกาศ ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ หมวดหมู่อื่น อย่างเช่น รางวัลเกียรติยศ ก็ทำเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ช่องซ้าย ช่องกลาง ช่องขวา เวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนทั้ง4อันนะครับ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ ทำเหมือนกันเลยครับผม